อาหารสมองกับ The BookTeller ในตอนนี้ครับ ได้นำเอา ห้า วิธีแปลกๆ แต่คุ้นเคยกันดี และทำได้ง่ายๆ ที่มีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์มารองรับ ในเรื่องของการบรรเทาความเครียด ไม่ว่าคุณกำลังรู้สึกเครียดหนัก เครียดน้อย เครียดนาน ลองฟัง ห้า วิธีแปลกๆ ในตอนนี้ อาจจะช่วยบรรเทาความเครียดที่คุณมีได้นะครับ วิธีแปลกๆ แต่คุ้นเคยกันดีที่ช่วยคุณบรรเทาความเครียดได้ วิธีแรกก็คือ เอาหน้ามุดน้ำแข็ง เย็นเลยนะเนี่ย ในทางวิทยาศาสตร์ครับบอกว่าหากเรามีความเครียดมากๆ ในแบบที่เป็นความเครียดสะสมความเครียดเรื้อรัง การที่เราพาตัวเองไปอยู่ในน้ำ เช่นการแช่อ่างน้ำ การว่ายน้ำ การเล่นน้ำ หรือดำน้ำ ใช้น้ำในการบำบัดร่างกาย ร่างกายที่ตึงเครียดนั้นก็จะผ่อนคลาย โดยจะทำให้หัวใจนั้นเต้นช้าลงเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น จึงมีส่วนทำให้ความวิตกกังวลความเครียดของเรานั้นลดลงอย่างมาก แต่การที่เราจะไปหาอ่างน้ำมาแช่ตัวหรือจะไปว่ายน้ำในห้วยหนองคลองบึงต่างๆ อาจจะไม่สะดวกใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีการทำได้ง่ายๆ และเห็นผลดีแบบใกล้เคียงกันก็คือ การเติมน้ำเย็นๆ หรือเอาน้ำใส่น้ำแข็งเทลงไปในชามขนาดใหญ่ หรือกะละมัง แล้วจุ่มใบหน้าของเราลงไปในนั้นประมาณ สามสิบ วินาที หากทำแล้วจะทำให้ความเครียดความวิตกกังวลลดลง และเป็นการคลายกล้ามเนื้อให้ความรู้สึกที่สดชื่นอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ หากคุณเป็นคนที่มีภาวะความดันโลหิตต่ำ หรือภาวะโรคหัวใจอื่น วิธีนี้ไม่แนะนำนะจ๊ะ ถ้าเอาแบบง่ายๆก็เอาน้ำล้างหน้าล้างตาก็พอ หรือไปอาบน้ำก็ช่วยได้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการเอาหน้าจุ่มน้ำแข็งแบบนี้ ดาราชื่อดังในฮอลลีวูดอย่างเบน สติลเลอร์ เขาก็ทำเป็นประจำทุกเช้าครับเขาใช้เป็นวิธีกระตุ้นสมาธิ ลดความเครียดจากการทำงาน ดูแลผิวหน้าให้เนียนใสลดริ้วรอย และทำให้เขานั้นมีความสดชื่นก่อนไปทำงานนั่นเองครับ ต่อมาวิธีที่สองครับ กัดกินอาหารที่มีรสจัดจ้าน อาหารที่มีรสจัดจ้านก็พริกนะครับ การกินพริกเผ็ดๆนั้นช่วยคลายเครียดได้เพราะพริกมีสารที่ชื่อว่าแคปไซซิน ที่ช่วยให้สมองส่วนกลางกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟินออกมา ซึ่งเป็นฮอร์โมนสร้างความสุขที่ช่วยทำให้ร่างกายนั้นสดชื่น และทำให้เรานั้นลืมเรื่องเครียดได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว แต่ทานแต่พอดีนะครับ ถ้าท้องไส้ปั่นป่วนนี่จะหาว่าไม่เตือนนะ และนอกจากการกินเผ็ดแล้วครับ การกินเปรี้ยวก็ช่วยคลายเครียดได้เช่นกัน อย่างส้มเอยมะนาวเอยและผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวทั้งหลาย ก็ช่วยลดความเครียดได้ มีผลงานวิจัยที่พบว่าวิตามินซีนั้นสามารถช่วยลดระดับความเครียดสะสมในร่างกายได้ดี และยังมีส่วนช่วยป้องกันความวิตกกังวลได้อีกด้วยครับ แหมส้มตำปูปลาร้าครบรสนี่ต้องเข้าแล้วนะจ๊ะ ถึงว่าแล้วผมชอบกินครับคุณฟังครับ เพราะกินแล้วมันหายเครียดนี่เอง อืม ต่อมาวิธีที่สามครับ การมองดูภาพหรือวัตถุที่เป็นแบบ fractal fractal คืออะไรครับ fractal หมายถึงวัตถุทางเรขาคณิตที่มีคุณสมบัติเหมือนกันในตนเอง คือดูเหมือนกันหมดไม่ว่าเราจะดูที่ระยะความละเอียดเท่าใดก็ตาม เราซูมลงไปเท่าไหร่ก็ตาม มันก็จะมีรูปทรงแบบเดิมเหมือนกันหมด นอกจากงานศิลปะที่เป็นแบบ fractal แล้วนะครับ ที่มีลวดลายซ้อนทับกันอย่างกลมกลืน ให้เรานึกเห็นภาพกันง่ายๆก็อย่างเช่น คลื่นทะเล ก้อนเมฆ ลายของใบไม้ ผักบรอกโคลี เกล็ดน้ำแข็ง ฟองของโฟมต่างๆ หรือฟองบนกาแฟลาเต้ก็ได้ อะไรแบบนี้ครับที่มีลวดลายที่เป็น layer เป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งหากเรามองด้วยตาเปล่าครับ วัตถุเหล่านี้อาจจะไม่ได้แสดงความเหมือนกันในตนเอง แต่หากเรามองเข้าไปในระดับที่ความละเอียดสูงมาก แบบนักวิทยาศาสตร์เขาใช้กล้องซูมเข้าไปนะครับ เขาพบว่าวัตถุในธรรมชาติดังกล่าวที่พูดถึงไปเมื่อครู่นี้นะครับ เกิดจากรูปแบบย่อยที่ซ้ำซ้อนกัน หรือที่เรียกว่ามีมิติแฟรกทัลอยู่นั่นเอง ซึ่งความพิเศษของภาพหรือวัตถุที่เป็นแฟรกทัลนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรานั้นรู้สึกเสพติดลุ่มหลงมันได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ ซึ่งมีการทดลองหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าหากเราได้ดูภาพหรือวัตถุที่เป็นแบบแฟรกทัลที่มีความซับซ้อนก็สามารถคลายความเครียดได้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เพราะเนื่องจากการเคลื่อนไหวของดวงตาคนเรานั้น เวลามองภาพหรือวัตถุใดๆ ดวงตาของเราก็จะเคลื่อนไหวด้วยรูปแบบที่เป็นเหมือนแฟรกทัลเหมือนกัน คือมันจะค่อยๆไล่จากสเกลภาพใหญ่ๆ แล้วไล่ระดับเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆครับ จนเห็นเป็นภาพที่ชัดเจนนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือเมื่อตาของเราไปมองวัตถุที่มีลักษณะเหมือนการทำงานของมันเอง เราก็จะมีความผ่อนคลายมากขึ้น ในชีวิตประจำวันของเราครับ อยากผ่อนคลายก็ง่ายๆเลย มองดูก้อนเมฆสิ ลายใบไม้ก็ได้ ใครอยู่ใกล้น้ำใกล้ทะเลก็มองดูคลื่นนะครับ หรือเช้ามามองดูฟองที่โฟมล้างหน้าที่เราเอาล้างหน้า หรือดูฟองในกาแฟลาเต้ก็ได้ ว่าแล้วก็อยากทานอีกแล้วแหละครับ พูดเรื่องของกินบ่อยๆไม่ได้เลยนะครับผมนี่ จุดอ่อนเลยนะเนี่ย น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอา เรามาต่อกันที่วิธีที่สี่ของวิธีแปลกๆแต่ดีที่ช่วยคุณบรรเทาความเครียดได้ก็คือตีตัวออกห่างจากตัวของคุณเอง หากเราพบว่าตัวเองติดอยู่กับความวิตกกังวลและความคิดเชิงลบการหาวิธีตีตัวออกห่างจากสถานการณ์ของตัวเองครับสามารถช่วยบรรเทาความเครียดได้ซึ่งนักวิจัยได้ค้นพบว่าการพูดคุยกับตัวเองในฐานะบุคคลที่สามนั้นแบบการแทนตัวเองด้วยชื่อของตัวเองหรือเรียกตัวเองว่าเขาหรือพวกเขาแทนที่จะใช้คำว่าฉัน ฉันเราหรือผม เช่นการเขียนไดอารี่ถึงตัวเองเหมือนเรากำลังเขียนเล่าเรื่องของคนอื่นเหมือนเรากำลังพูดคุยกับตัวเองในฐานะบุคคลที่สามครับการทำแบบนี้ช่วยให้เราได้มีระยะห่างจากมุมมองของตัวเองทำให้เราสามารถมองเห็นปัญหาต่างๆเรื่องที่กังวลใจในภาพที่กว้างขึ้นกว่าเดิมจากเดิมเราจะมองแต่มุมแคบๆของตัวเองใช่ไหมครับลองมองในมุมที่เราเป็นคนอื่นแล้วมองมาที่ตัวเองบ้างสิแล้วเราจะเห็นอะไรบ้าง วิธีนี้ครับผมเองก็ใช้บ่อยเราอาจจะพูดกับตัวเองเหมือนเราเป็นคนอื่นเขียนถึงตัวเองในฐานะที่เราเป็นคนอื่นมองตัวเองเข้ามามันได้ผลดีจริงๆนะครับช่วยให้เรามีสติทบทวนปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราได้ดีด้วย และวิธีที่ห้าครับลองหาวสิจ๊ะ เมื่อเรารู้สึกเครียดและวิตกกังวลครับสมองจะมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นเหมือนที่เขาว่ากันว่าโกรธจนหัวร้อนนั่นแหละครับซึ่งหนึ่งในวิธีการสั้นๆง่ายๆที่จะทำให้สมองนั้นเย็นลงได้และช่วยลดความเครียดได้ดีก็คือการหาวนั่นเอง ก็แน่ละใช่ไหมครับหากคุณเครียดและต้องการพักผ่อนผ่อนคลายการหาวอาจช่วยคุณได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอารมณ์จะหาวเลยก็ฉันไม่ได้ง่วงเนี่ยก็ลองเปิดคลิปใน YouTube ค้นหาคลิปคนหาวดูนะครับ ผมไปค้นดูมาเออมีจริงเว้ยคลิปคนหาวเต็มเลยนะครับเพราะการหาวเป็นโรคติดต่อครับเมื่อเรามองดูคนหาวเราก็จะหาวตาม จริงไหมครับคุณฟังครับ ก็เป็นห้าวิธีแปลกๆแต่คุ้นเคยกันดีที่ช่วยลดความเครียดให้เราได้ในชีวิตประจำวันครับฟังแล้วคิดเห็นกันอย่างไรหรือคุณผู้ฟังมีวิธีแปลกๆที่ช่วยลดเครียดได้ก็แนะนำได้นะครับผมชอบหาอ่านวิธีแปลกๆพวกนี้อ่านแล้วก็สนุกดีได้สาระความรู้นำไปปรับใช้ได้ด้วยและก่อนจากกันผมขอสรุปให้ฟังกันอีกครั้งครับ วิธีแรกก็คือเอาหน้ามุดน้ำแข็งจะทำให้ความเครียดความวิตกกังวลลดลงเป็นการคลายกล้ามเนื้อและให้ความรู้สึกสดชื่นอีกด้วย สองครับกัดกินอาหารที่มีรสจัดจ้านเช่นรสเผ็ดรสเปรี้ยวอาหารที่มีวิตามินซี สามครับการมองดูภาพหรือวัตถุที่เป็นแฟรกทัล วัตถุทางเลขาคณิตที่มีคุณสมบัติเหมือนกันในตนเองอย่างในชีวิตประจำวันของเราก็เช่นการมองดูคลื่นทะเลมองดูก้อนเมฆลายของใบไม้ดอกไม้ ผักบรอกโคลีเกล็ดน้ำแข็ง โฟมหรือฟองบนกาแฟลาเต้ อะไรแบบนี้นะครับ สี่ ครับตีตัวออกห่างจากตัวของคุณเอง ด้วยการพูดคุยกับตัวเองในฐานะบุคคลที่สาม แบบการแทนตัวเองด้วยชื่อของตัวเอง หรือเรียกตัวเองว่าเขา พวกเขา แทนที่จะใช้คำว่า ฉัน ฉัน เรา หรือผม และวิธีที่ห้าครับ ลองหาวสิจ๊ะ เพราะการหาวคือวิธีการง่ายๆที่จะทำให้สมองเย็นลงได้ และช่วยลดความเครียดได้ดีด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย พบกันใหม่กับสาระดีๆในโรงผ่อนคลายในครั้งหน้าครับ สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ